ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ บาร์ซ่าอาจเสนอเดสบวกเงินซื้อกุนเด้ก็เป็นได้ โดยชูกุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของเซบียาตกเป็นเป้าหมายในการเสริมแนวรับของบาร์เซโลนาซึ่งอาจเสนอแซจินโยเดสเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงก็เป็นได้ โดยการนี้บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวว่าอาจจะพิจารณานำแซจินโยเดสแบ็คขวาทีมชาติอเมริกาเป็นส่วนหนึ่งในการทำข้อตกลงดึงชูกุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสจากทางเซบียาในช่วงสมัยนี้ ตามการรายงานจากทางเดียริโออาร์สเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยทางชาบีเอร์นันเดสเทรนเนอร์ของทางบาร์เซโลนานั้นต้องการจะสัญญากับกองหลังคุณภาพสูงในช่วงสมัยนี้ แม้อันเดสคิสเตนเซนกองหลังทีมชาติเดนมาร์กกำลังจะย้ายจากทางเชลซีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามที แต่ทีมอาซูการาน่านั้นยังมีข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังรายอื่น ทั้งทางคาริดูคูริบารีของนาโปลี อาเดซิโอโรมันโยรีของทางเอซีมิลาน รวมถึงชูกุนเด้ของทีมเซบีย่าในครั้งนี้ เมื่อพิจารณาจากอายุและก็ประสบการณ์ในการทำให้กุนเด้เป็นตัวเลือกที่ทีมอาซูกาน่าชื่นชอบมากที่สุด ก่อนจะมีการรายงานมาว่าสโมสรเริ่มติดต่อกับทีมเซบียาโน่เพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับกองหลังไว้สามปีรายนี้ อย่างไรก็ตามค่าสัญญามูลค่ากว่า เก้าสิบ ล้านยูโรของกุนเด้คนนี้จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของทางบาร์เซโลนาอย่างแน่นอน เมื่อคำนึงถึงสถานะการเงินของสโมสรในปัจจุบัน ดังนั้นทีมอาซูการาน่าจึงอาจจะพิจารณาส่งนักเตะในสังกัดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลง เพื่อจะลดค่าตัวของกองหลังไว้สามปีรายนี้ ซึ่งอาจจะเป็นเดสหรือเกรมองบรองเล่ก็เป็นได้โดยตามการรายงานระบุเลยว่ามอนนี่ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของเซบีย่านั้นให้ความสนใจเดสเช่นเดียวกัน หากทั้งสองสโมสรเดินหน้าเจรจาธุรกิจกันในช่วงสมัยนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ชูกุนเด้นะฮะโอกาสจะไปบาร์ซ่าก็มีโอกาสสูง ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันจะว่าอย่างไง เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ป๊อกบาชั่งใจมีช้อยจูเว่ปารีสและก็ราชัน โดยพอบอกว่ากองกลางที่กำลังจะหมดสัญญากับทางแมนยูจะต้องลดค่าเหนื่อยมหาศาลหากเขาเลือกที่จะย้ายกลับจูเวนตุสขณะที่ทางเปเชเองก็มีข้อเสนอที่สูงกว่าส่วนทางเรอัลมาดริดก็รอเวลาอยู่นะในเวลานี้ โดยมิดฟิลด์รายนี้จะกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์เมื่อสัญญาของเขาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้แม้จะมีข่าวมาว่าเขาคนนี้อาจอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ต่อไปโดยย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ดูเหมือนว่าทางเลือกอื่นๆนั้นจะเป็นไปได้มากกว่านะ เขากำลังมองไปยังโอกาสในการย้ายออกจากทางพรีเมียร์ลีกโดยมีจูเว่และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นคู่หลักในครั้งนี้โดยตามการรายงานจากทางกาเซต้าเดโรสปอร์ตและก็สปอร์ตอิตาเลียนโดยอัลเฟรโดเปดุตราเปิดเผยมาว่าจูเว่นั้นไม่สามารถเสนอค่าเหนื่อย เจ็ดถึงแปด ล้านยูโรต่อปีให้กับทางป็อกบาได้ในเวลานี้ ซึ่งแนวทางในการลดค่าใช้จ่ายเป็นสาเหตุที่ทำให้เปาโล ดิบาร่าต้องหาสโมสรใหม่เมื่อสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งในทางกลับกันเปแอสเชเองก็กำลังเสนอตัวเลขที่มากกว่าไปสองเท่าในขณะที่เรอัลมาดริดก็กำลังรอเวลาเพื่อจะดูว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นเช่นไร ซึ่งข้อได้เปรียบของมาลายจูเวนตุสก็คือป็อกบาคุ้นเคยกับสโมสรและเมืองแห่งนี้ดีแล้วและเขาก็เป็นที่รักต่อแฟนบอลจูเว่ซึ่งสโมสรที่เขามีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นที่สุดในอาชีพของเขาในเวลานี้เลยก็ว่าได้นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ผีควงสาลิกาสนโอซิมเฮมเสริมทัพ โดยแมนยูและก็นิวคาสเซิลตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจวิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าทีมชาติไนจีเรีย แต่นาโปลีเองยืนยันว่าไม่ลดค่าตัวจากที่ตั้งไว้หนึ่งร้อยล้านยูโรอย่างแน่นอน แต่ตามการรายงานจากทางกาโชแมคคาโจระบุเลยว่าพรีเมียร์ลีกเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดของโอซิมเฮมหากเขาย้ายออกจากทางถิ่นสตาดิโออาร์มันโดมาราโดน่าซึ่งกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ถูกเซ็นสัญญามาจากทางเรลด้วยค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรบวกโบนัสในปี สองพันยี่สิบ แต่จำนวนหนึ่งต้องจ่ายเงินเชื่อกันว่าน่าจะใกล้เคียงกับตัวเลขอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโรโดยมีการแลกเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนรวมอยู่ในข้อตกลงนี้กันอีกด้วยซึ่งแมนยูนั้นกำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่และดาวเตะที่ทำไปแล้วถึง เจ็ด ประตูกับอีกหกแอสซิสต์จาก สามสิบ เกมที่ลงเล่นให้กับทางนาโปลีในสั้นนี้ก็กำลังถูกจับตามองด้วยเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามนาโปลีเองตั้งราคาของเขาเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรและจะไม่ยอมรับข้อเสนอที่ต่ำกว่านั้นอย่างแน่นอนโดยแหล่งข่าวในอิตาลีระบุด้วยว่ามีเพียงแค่นิวคาสเซิลเท่านั้นที่เคยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อจะซื้อโอซิเมนซึ่งต่ำกว่าราคาที่โอริโอเดบราเลติสประธานนาโปลีตั้งเอาไว้แต่ทางโอซิเมนนั้นก็อาจจะเลือกอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าเนื่องจากนาโปลีนั้นได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกซึ่งต่างจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็นิวคาสเซิลที่ไม่ได้ไปลุยถ้วยใหญ่ของยุโรปในครั้งนี้นั่นเองครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ปัสสาวะพ้นตัวตลอดเลยนะริโอเดือดร้องแมนยูแบนรังนิกจ้องสื่อในครั้งนี้ได้ไหม โดยงานนี้ทางบริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมดศรัทธาในตัวของทางรังนิกและก็เรียกร้องให้ผู้มีอำนาจในทีมแบนกุนซือขัดตาทัพพูดคุยกับสื่อได้แล้วเนื่องจากให้สัมภาษณ์อย่างน่ารังเกียจมาโดยตลอดในเวลานี้ โดยแมนยูนั้นเหลือเกมให้ลงเล่นอีกแค่นัดเดียวเท่านั้นและก็หมดลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วโดยนายใหญ่ชาวเยอรมันสร้างผลงานสุดเลวร้ายพาทีมเก็บแต้มได้น้อยที่สุดเท่าที่ทีมเคยลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีก ซึ่งต่อกรณีของรังนิกซึ่งนอกจากจะพัฒนาทีมไม่ได้อย่างที่บอร์ดบริหารผีแดงคาดกันหวังเอาไว้แล้วเฟอร์ดินานด์เองยังตั้งข้อสงสัยกันด้วยว่าหลังจบเกมทุกนัดทีมมีผลงานที่แย่รังนิกจะโทษนักเตะเป็นหลักโดยเน้นเรื่องสภาพความฟิตเป็นหลักแต่เขาไม่เคยโทษตนเองเลยที่ไม่อาจสำแดงฝีมือยกระดับทีมได้จึงทำให้อดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟชี้ว่าสโมสรสมควรห้ามกุนซือดอยช์ให้สัมภาษณ์หลังเกมได้แล้วเนื่องจากเท่าที่ผ่านมามันฟังดูน่ารังเกียจนะ โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่เขาพูดจาผ่านสื่อถึงเรื่องที่ย่ำแย่ทั้งที่เขานั้นคุมทีมอยู่บางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทางแฟนบอลคุณต้องการข้อมูลวงในแต่เขาไม่ควรจะเผยรายละเอียดพวกนี้ คุณยังทำงานอยู่นะผ่อนคลายสักหน่อยไหมและก็เคารพผู้คนรอบข้างกันบ้างปล่อยให้เรื่องวุ่นๆอยู่ข้างหลังผมพูดเรื่องนี้มา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วเขาพูดหลายเรื่องโดยไม่คิดรับผิดชอบอะไรเลยเขาต้องยอมรับมันบ้างว่าทีมแย่ลงนับตั้งแต่ที่เขามาถึงที่นี่ เขาล้มเหลวและมันก็เป็นเรื่องที่ไม่อาจปฏิเสธได้แต่แล้วเขานั้นกลับบ่นเรื่องอื่นๆผมฟังดูแล้วมันน่ารังเกียจเป็นอย่างมากเป็นแต่ว่างานนี้ปริโอเฟอร์นันก็บ่นตามภาษาคนแก่นะฮะซึ่งดูแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เขาพูดนั่นแหละครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ชวดโบนัสพาทีมบูแชมเปี้ยนลีกรังนิกเซ็งซอลาที่ปรึกษาแมนยูดีกว่าโดยทางรับรังนิกกุนซือขาตาทัพของแมนยูซาเวลอาจจะบอกลาตำแหน่งที่ปรึกษาของผีแดงหลังไม่อาจพาทีมคว้าอันดับท็อปโฟร์ฟาดแข้งถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าได้ซึ่งทำให้เขาชวดได้โบนัสก้อนโตซึ่งรังนิกกุนซือชาวเยอรมันถูกแต่งตั้งให้ทีมคุมทีมแทนที่นางนฤอมเป็นการชั่วคราวไปจนจบซีซั่นนี้ก่อนจะหันไปนั่งเก้าอี้ที่ปรึกษาของสโมสรอีกสองปีตามที่กำหนดเอาไว้ในสัญญาเพื่อเปิดทางให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ย้ายมารับภาระแทนซึ่งปรากฏว่าได้แก่เอริกเชนฮากโค้ชดัชของทีมอาแจ็คอย่างไรก็ตามมีการล้อกันว่าหรือว่าลือกันว่าหากรังนิกพาทีมปีศาจแดงซิลอันดับท็อปโฟร์ได้เขาจะได้โบนัสเป็นรางวัลซึ่งเจ้าตัวปฏิเสธนะว่าไม่เป็นความจริงเนื่องจากไม่ได้มีเงื่อนไขนี้อยู่ในสัญญา กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม เดลิสตาร์รายงานข่าวมาว่ารังนิกกำลังชั่งใจนะว่าจะบอกปัดตำแหน่งที่ปรึกษาของแมนยูดีหรือไม่เพื่อรับงานคุมทีมชาติออสเตรียเพียงงานเดียวหลังพลาดได้โบนัสจากสโมสรดังของเมืองผู้ดีไปแล้ว หนึ่ง ล้านปอนด์เนื่องจากพาทีมคว้าอันดับท็อปโฟร์ไม่สำเร็จโดยเขาอาจจะร้องขอค่าชดเชยของสโมสรหนึ่งก้อนเพื่อจำลาทีมอย่างถาวรก็เป็นได้ อย่างเดียวกับที่รังนิกยังได้เชื่อมาว่าผีแดงจบซีซั่นอย่างเลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเนื่องจากคุมทีมชนะเพียงแค่สามนัดเท่านั้นจากทั้งหมด สิบเอ็ด นัดหลังสุดจะทำให้ทีมเก็บแต้มได้น้อยที่สุดเท่าที่เคยมีมาถึงขณะนี้แมนยูเหลือเกมให้ลงเล่นแค่นัดเดียวในเกมปิดฤดูกาลที่จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซโดยจำเป็นจะต้องรักษาอันดับหกของตารางคะแนนที่อยู่เหนือเวสต์แฮมให้จงได้ เพื่อจะไม่ให้เดอะแฮมเมอร์แซงขึ้นมาคว้าโควต้าลงเล่นถ้วยยูโรปาลีกไปแทนโดยทีมจากทางโรงละครแห่งความฝันจะหล่นไปเล่นถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกในครั้งนี้ ทั้งนี้เวสต์แฮมมีแต้มตามหลังแมนยูสามแต้มแต่ก็มีเกมอื่นให้เล่นอีกสามนัดและมีผลต่างประตูได้เสียเหนือกว่าสิบลูกเลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ